เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นพี่หนุ่ยนอกจากคนจะเอาเงินไปเล่นหุ้นแล้ว
อืมอืมครับ อืม
บางคนมีเงินออมเยอะๆเขาก็ต้องจัดพอร์ตดีๆใช่ไหมคะ เอาไปไว้แบงก์บ้างฝาก
อืม ซื้อกองทุนบ้าง
ซื้อกองทุนบ้าง
เข้าพันธบัตรบ้าง
แบงก์ก็แข่งกันน่าดูเลยพวกดอกเบี้ย
นะ
Fixed Deposit ฝากประจำเนี่ย
ครับ อืม
โอ้โห อาทิตย์นี้แบงก์หนึ่งให้ 7% อีกแบงก์หนึ่งถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์ให้
อืม
7.5% แข่งกันจนปวดหัว
เดี๋ยวนี้พอเข้าแบงก์นี่โอ้โหกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมเลยน้องจอย
ใช่ไหมคะ ทุกคนมาตอดเงินฝาก
อืม
เช่นเดียวกับบัตรเครดิต คนที่มีบัตรเครดิตอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็จะได้รับโทรศัพท์วันละหลาย
อ่า
ๆ ครั้งจากบัตรอื่น
ใช่
ๆ มาชวนให้ไปเป็นลูกค้าบัตร
ใช่ ใช่ ใช่เออก็รู้ดีนะเออเขามีมูลฐานของข้อมูล
เพราะว่าแต่ละคน เขาจะดูข้อมูลเลยว่าคนนี้เครดิตดีก็จะโทรใหญ่เลยชวนเป็นสมาชิกบัตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบัตรเครดิตแต่ละยี่ห้อก็จะมีการแข่งขันการให้บริการ
อืม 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 ครับ อืม
นอกเหนือจากพวก
อืม
ดอกเบี้ย Paylight อะไรแล้วเนี่ยก็ยังมีการให้บริการด้านอื่น
อืม
ๆ เป็นบริการเสริม
เขาก็มี ของแจกของแถมเต็มไปหมดเลยนะสะสมคะแนนอะไรเนี่ยน้องจอยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ แต่วันนี้เราจะไปดูเรื่องของบัตรเครดิตกรุงไทยหรือว่า
อืม
KTC
อ่าอันนี้ถือว่า
ก็มาอีกแหวกแนวอีกแนวหนึ่งคือให้บริการผู้ถือบัตร
อืม
อย่างเช่นจัดเวิร์กช็อปด้านการเรียนทำอาหาร Cooking School เนี่ย
แล้วเขาไม่หยุดนิ่งนะ KTC เนี่ยนะเขาไปเขาเรื่อยเลยนะ
เขาไม่หยุด เขาไม่หยุด ค่ะใครอยากเรียนทำอาหารให้เก่งให้เป็น
อืม
ให้
อย่างพี่ไปทำได้ไหม
ถ้าเป็นสมาชิกบัตร
เราต้องมีสมาชิกใช่ไหม
ต้องเป็น member
แล้วเขาจะสอนรู้เรื่องไหม
อันนี้ต้องไปลองดู
<laughs> ต้องไปลองดู
เดี๋ยวดูจากข่าวนี้ก็ได้นะคะว่าเขาสอนรู้เรื่องไหม
ครับเออ
แต่ที่แน่
เออ
ๆ เขามี
เขาสอนนะรู้เรื่องแต่เราไม่รู้เรื่องอืม
ห้องครัวสวยงาม <laughs> เขามีห้องครัวอย่างสวยเลยให้บรรดาสมาชิกบัตรเนี่ยไปหัดเรียนทำกับข้าวทำเวิร์กช็อปได้เลย
ครับ โอ้ โอ้ดีจังเลยนะ
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อ่ะครับไปชมกันครับ
ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 25 ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันสถานการณ์การแข่งขันในส่วนของบัตรเครดิตนั้นมีมากขึ้นนะคะ หลายสถาบันการเงินต่างดึงเอาโปรโมชั่นมาดึงดูดใจลูกค้า ในส่วนของบริษัทบัตรเครดิตกรุงไทยจำกัดมหาชนก็เช่นเดียวกัน ในส่วนของโปรโมชั่นเขาก็มีและล่าสุดเขายังเปิด KTC Pop และเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะว่า KTC Pop คืออะไร คุณเอคะ KTC เนี่ยชอบทำอะไรใหม่ๆ ล้ำหน้านวัตกรรมอะไรต่างๆเสมอเลยล่าสุดนี่คือเปิด KTC Pop KTC Pop คืออะไรคะ
คือ KTC Pop อะครับมันมีวัตถุประสงค์ในการทำให้มันเป็นแหล่ง Hangout นะครับเป็น
อือหือ
knowledge sharing community นะครับ
อืม
สำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจความรู้ดีๆนะครับที่เราจัดขึ้นมาให้นะครับหรือจะเป็นคนที่อยากมีความรู้อยากจะแชร์ความรู้
อือหือ อือหือ
นะครับก็สามารถมาใช้ตัว KTC Pop เนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าตัว
อืม
KTC Pop เนี่ยเราเป็นสถานที่ที่ทันสมัย นะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับเดินทางคมนาคมสะดวกสบายทั้ง BTS MRT นะครับหรือขับรถมาเองเนี่ยเราก็มีที่จอดรถให้
อือหือ
นะครับ โดยที่ห้องกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรามีถึง 8 ห้องนะครับแบ่งตามขนาดนะครับแล้วก็เรามีทั้งขนาดตั้งแต่100 คน 50 คน
อือหือ
20 กว่าคน 10 คน 5 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
และอีกอย่างเราก็ยังมีห้อง Urban Loft นะครับซึ่งเป็นครัวที่ทันสมัยมากนะครับ
อือหือ อยู่ทางด้านใน
อยู่ด้านในนะครับและมีอุปกรณ์ครบครันนะครับครับผม
ค่ะ การที่เรามี KTC Pop ขึ้นมาเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆเลยคือต้องการอะไรคะต้องการเพิ่มยอดจำนวนผู้ถือบัตรหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ครับคือวัตถุประสงค์เราอย่างที่บอกว่า เราอยากให้มันเป็นแหล่ง hang out สำหรับคนทันสมัยอะที่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ย
ไม่จำเป็นต้องถือบัตรเครดิต KTC
ไม่จำเป็นครับ
อือหือ
ก็คือเรามีตัว Social Network เนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับเป็น KTC Real Privilege นะครับให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาคลิกไลค์เป็นแฟนเพจของเราแล้วก็ติดตามกิจกรรมดีๆได้ในตัวนั้นนะครับ
อือหือ อืม อืม
ว่าเอ๊ะเดือนหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรอยากจะเข้าร่วมก็เข้ามาส่งความคิดเห็นกันได้เลยนะ
เห็นบอกว่าอย่างสมมติปุ๋มมีความรู้ความสามารถในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสมมติจัดดอกไม้เก่งปุ๋มสามารถเข้าไป
ครับ
present ตัวเองในนั้น่
ใชๆบอกได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยากมาสอนจัดดอกไม้อะอยากจะแชร์ความรู้เรื่องการจัดดอกไม้ให้คนที่สนใจเนี่ยนะครับบอกมาแล้วสมมุติว่าถ้ามีคนมาคลิกไลก์มากๆอะไรเงี้ยเราก็จะจัดเชิญแล้วก็จัดเข้ามาทำร่วมกิจกรรมได้
อืม อือหือ อย่างกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องจำกัดไหมคะว่าจะต้องกี่คน
ไม่จำเป็นครับอย่างที่บอกเรามีห้องนะครับที่
สามารถรองรับได้
สามารถรองรับได้ในแต่ทุกๆกิจกรรมทุกๆจำนวนคนที่เข้ามา
ถ้าถามถึงการออกแบบตกแต่งของที่นี่เราตั้งใจออกแบบตกแต่งให้ดูทันสมัย
ครับ ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกตัว KTC เองเนี่ยเรามี ชื่อเสียงของตัวแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นทันสมัยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่เราจัดตกแต่งเนี่ยคืออย่างที่เห็นเนี่ยจะทันสมัยมากนะครับ
อือหือ อืม
อุปกรณ์ต่างๆเราใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับอีกอย่างเรายังมีสื่อ Innovative Media นะครับซึ่งเป็น Interactive กับตัว Clearview นะครับอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจอ
อืม ค่ะ
Clearview ซึ่งเราสามารถฉายกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีณวันนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหนังโฆษณานะครับเราก็ฉายได้นะครับส่วนแล้วเราก็ยังจะมีจอ
อือหือ อืม อือหือ
Interactive นะครับซึ่งเป็นเหมือน
ค่ะ
Directory Board ซึ่งวันนี้ห้องไหนมีอะไรยังไง
อือหือ
ด้านหน้านะครับเราก็จะเข้าไปกด Touch Screen ได้เลยเช่นเดียวกับประตูทางเข้าข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีตัว Interactive อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งสามารถบอกสิทธิพิเศษของผู้ถือบัตร
อือหือ
KTC นะครับในทุกๆ category เลยไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
Travel Dining Shopping ต่างๆเข้าไปกดได้เลยเหมือนกัน
พื้นที่ทั้งหมดของที่นี่รวมแล้วประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ด้วยความที่เราตั้งอยู่ชั้น basement นะครับเรามีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
ค่ะ อือหือ
อย่างที่เห็นในความสูงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแต่พื้นที่โดยรวมทั้งหมดเราประมาณ 2,000 กว่าตารางเมตร
เดี๋ยวเราต้องให้คุณเอพาไปเยี่ยมชมสถานที่ KTC Pop
ได้เลยครับเดี๋ยวเราพาไปดูทุกห้องเลยเป็นยังไงบ้างและมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณเอตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้าจากตรงถนนสุขุมวิทใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ด้านหน้า KTC Pop 33 ครับหน้าปากซอย 33เลยพอเดินลงมาก็ได้เจอทางเข้าของตัว
33 อือฮึแล้วก็เดินลงมา
KTC Pop
อือฮึ
นะครับโดยที่อย่างที่บอกเรามีสื่อ Innovative Media นะครับคืออยู่หน้าด้านประตูนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษนะครับของบัตรเครดิต
อืม
KTC ทั้งหมดนะครับว่าในแต่ละสิทธิพิเศษในแต่ละ
อืม
category เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อืมสำหรับห้องนี้เป็น
อันนี้คือห้องจัดกิจกรรมขนาดกลางครับสามารถจุคนได้ประมาณ
อือฮึ
50 กว่าคนนะครับตอนนี้เรามีกิจกรรมการบรรยายเรื่องการท่องเที่ยวนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับไปเที่ยวซาฟารีอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเมื่อเดินเรื่อยต่อไปอย่างที่บอกบริเวณทางเข้าห้องต่างๆเนี่ยเราก็จะมี
อืม
directory board
อือฮึ
ซึ่งเป็น interactive นะครับ
อืมตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับซึ่งเราก็จะสามารถกดดูได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
เอ๊ะเรามาทำกิจกรรมอะไรห้องไหนว่างอยู่ห้องไหนทำอะไรอะไรเงี้ยครับและแผนผังห้องอยู่ที่ไหนเนี่ยบอกว่าเอจะมาห้องเนี้ยทำ
อืม
handmade book
จากฝั่งอันนี้
นะครับอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นอ๋ออยู่ห้อง6เอก็จะเดินเข้าไป
อาก็ไป
นะครับ
แต่ว่าเวิร์กช็อปต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีเสียค่าใช้จ่ายด้วยไหมคะ
แล้วแต่บางกรณีครับอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นความรู้ต่างๆเนี่ยถ้าเราอย่างที่บอกเรามี
อือฮึ
social network นะครับ
อือฮึ
ที่ให้มาแชร์กันอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นว่ามันเอ๊ะมันน่าสนใจเราก็จะเชิญเข้ามาโดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเป็นการที่เป็น partner หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามาทำเป็น commercial หน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการเสียค่าเช่าของแต่ละห้องสถานที่ปกติ
สถานที่สักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้คิดแพงใช่ไหมคะได้ข่าวว่า
ไม่ได้คิดแพงครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของเรานะครับมาคิดแค่ค่าน้ำค่าไฟปกติค่าพนักงานนะครับแค่นั้นเอง
อือฮึ อืม อันนี้คือห้องที่ว่ารองรับได้ 100
อันนี้คือห้อง 100 ท่านนะครับคือห้องที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้เรามีการบรรยายเรื่องการบริหารการเงินให้อย่างถูกต้องนะครับจาก Finanza ว่าเอ๊ะเราจะลงทุนยังไงเราจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเชิญเข้ามาร่วมนะครับ
อืม อือฮึ อืม เรียกได้ว่าให้ความรู้ในหลากหลายมากเลย
ใช่ครับทุกอย่างเราอยากให้อย่างที่บอกว่าเป็นศูนย์รวมความรู้จริงๆให้ครบวงจรเลย
อือฮึ อืมอันนี้คือในส่วนของ
เป็นของห้อง Urban Loft นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเราทำเป็นห้องครัวนะครับหรือห้องการจัดกิจกรรมต่างๆเช่นอาจจะมีการเวิร์กช็อปการทำอาหารอิตาเลียนอาหารญี่ปุ่นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
อือฮึ อืม อือฮึ อืมก็ใช้ตรงนี้ได้เลย
ใช่การ wine tasting ก็ได้นะครับหรือว่าการจัดดอกไม้เราก็สามารถใช้ในห้องนี้ได้นะครับห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่นะครับเรามี station ในห้องเครื่องอุปกรณ์ครัวเนี้ยครบครันนะครับมี8 station ใช่ฮะแล้วเราก็สามารถฉายออกทางจอนี้ได้
อืม ค่ะ ทำครบมากๆเลย ถ้าให้ผมมองว่า KTC ถือเป็นเจ้าแรกที่ทำลักษณะนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับเราถือว่าเป็นเจ้าแรกและถือว่าเป็นองค์กรที่มีห้องครัวอยู่ในองค์กรที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่ใช่องค์กรที่เกี่ยวกับการทำอาหาร
อืม อืม อือฮึ
นะครับก็ถือว่าก็ยังถือว่าเป็นเจ้าแรกอยากติดตามกิจกรรมดีๆนะครับของตัว KTC Pop นะครับผ่านตัว Facebook ของเรานะครับคือ KTC Real Privilege แล้วก็เข้าเป็นแฟนเพจเราแล้วก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับกิจกรรมดีๆที่เราจัดให้ในโอกาสต่อๆไปครับผม
อือฮึ อือฮึ